เอาละสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมดีโน่อีกครั้งนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ในช่วง รีวิวนะฮะ รีวิวแบบงงๆนะฮะ ก็ จากที่ก่อนหน้านี้ไปบอกไปแล้ว จะเปิดโชว์ HS นี่นั่นเองนางเอกของภาคนี้ นางเอกของเรา ใครบอกไม่ใช่ ตัวเด่นนะ อย่างภาคก่อนผมก็โคลินนางเอกนะ มาผมก็จะมาโชว์ HS นั่นเองก็ ไม่เคยเปิด HS ของภาค G มาก่อน อันนี้ก็จะมาโชว์นะฮะ HS ของ Pale Moon มาดูกันว่าจะมีอะไร ซึ่งผมจะรีวิว HS อย่างเดียวเราไม่รีวิวไอ้ TD นะ เพราะว่า TD บอกเลยว่า ของข้างในมันเหมือนกันนั่นแหละ อย่างแรกที่รู้คือ HS มีกล่อง ถ้ามันทำกล่องแบบนี้มาตั้งแต่แรกนะ กล่องมันก็เอาไปใช้เก็บของได้แล้วเก็บการ์ดได้แล้ว มันทำกล่องแบบนั้นมาใครจะเอาไปทำอะไรต่อได้ ตัวแรกก็โฆษณาขายเพลงนะฮะ ซึ่งถ้าซื้อเพลงก็จะ ได้ promo ก็คือ promo ของ Pale Moon เพลงนี้ก็จะเป็นคนที่พากย์เป็นไอดอลในแวนการ์ดภาค G 2 คน ซึ่งก็คือ ชื่ออะไรนะ เออช่างมันเถอะ เรามารีวิวการ์ด มันให้ promo ไว้นี้จริงๆเหรอครับ เฮ้ย ไอใบเนี้ย มันไม่อยู่ใน FC นะ ด่าแป๊บ เอาจริง โชว์ มาดูกันก่อนว่า promo มีอะไรบ้าง เพราะผมรู้ไอคนที่จะมาดู HS เนี่ย มันต้องสนใจ promo ก่อนอันดับแรก นี่ ตัวที่อยู่ใน FC นั่นเอง ต่อมาก็เป็น Nightmare Doll Alice ซึ่งเป็นการ์ดที่เก่ามาก ตั้งแต่ผมยังไม่เริ่มเล่นแวนการ์ด มันก็หายไปซะแล้ว เอฟเฟกต์ใช้อย่างยาก บวกพลังตีแค่ 10,000 เท่านั้นเอง แล้วก็ ตัวนี้ ซึ่งก็ เอฟเฟกต์ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พูดงงๆอย่างนี้แหละ เนื่องจากยังไม่ได้เช็คเอฟเฟกต์มาเลย ได้ของมาปุ๊บก็เปิดเลย จัดเลยโชว์สดๆ เร็วๆ รวดเร็วมาก ต่อมาสำหรับ HS เนี่ย เราก็จะได้สิ่งนี้ก็คือสลิป สวยมากเป็นรูปนางเอกด้วย คนคงจะเริ่มบ่นแล้วล่ะว่า เฮ้ยนางเอกมันอีกคนพี่ไม่ใช่คนนี้ แล้วแต่มันแล้วแต่คนชอบอยู่แล้ว การเลือกพระเอกนางเอก อย่าง ผมยังโดนเพื่อนพูดตลอดเลยไอ้ภาคเก่าอะ ที่เอาไอจิเป็นพระเอกแล้วใครเป็นนางเอกเนี่ย ใครโทชิกิเนี่ย เสร็จแล้วก็เราจะมีเช็คตรงนี้ What the 3แต้ม1แต้ม4แต้ม เฮ้ยรวยแต้มอะรู้เปล่าจริงๆนะไอ้ point ที่มาจากพวกบล็อกหรือ HS เนี่ยเป็น point ที่ค่อนข้างจะได้ยากนะ ถ้าได้นี่ก็ ถือว่าเหมือนเปิดได้จีแลนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสั่น เสร็จแล้วก็ จาก HS มันเปลี่ยนแบบสักที เราจะได้สิ่งนี้มา ซึ่งก็คือเป็นเคาน์เตอร์ บวกหมื่นบวก5,000ปกติมันจะมาอยู่ในซองอีกซองหนึ่งแล้วเคาน์เตอร์จะงอฮะ ซึ่งครั้งนี้มันมาแบบนี้แล้วไม่งอ ดีใจมาก มันมาพร้อมกับการ์ดอย่างนี้แหละถูกต้อง แต่ไม่ใช่ว่ามาคราวหน้าแบบมาพร้อมกับการ์ด แต่การ์ดงอด้วย อันนี้ไม่ถูกต้องแล้ว กล่องนี้ก็ไม่ทิ้งนะฮะใครทิ้งนี่ผิดนะฮะ เอาไปเก็บการ์ดนะฮะ นี่ก็ เอาไว้ใส่ให้มันพอดีนั่นเอง ทิ้งไป เราก็จะมาดูโครงในกันดีกว่า ข้างล่างก็ ไม่เข้าใจฮะทำไมต้องให้เป็นแบบ 03 003 แต่ขึ้นเป็นใบแรกทำไมไม่ตั้งให้มันเป็น 001 ไปเลย ก็จะเป็นตัว key card ของ deck นี้ ก็คือ อ๋อใช่แล้วการ์ด deck นี้จะมีความสามารถใหม่ที่เรียกว่ามาเกีย ต่อไปก็จะเป็นเกรด4ฮะ ซึ่งแน่นอนเกรด4เขาจะให้มาเป็นคู่ ส่วนในพวกนี้บอกเลยว่า ให้มาผมก็ไม่ใส่ หรอกมั้ง ผมอาจจะใส่ในแม่บดออลิสลงไปด้วยนะ เพราะว่าจากที่คลิปก่อนผมเปิดได้ ไอตัวของเล่นที่เล่นกับอลิสได้ ก็น่าใส่อยู่ อันนี้ก็วานิลา10,000น่ารักดี ตัวนี้ก็ G เบรก1ตีบวก3,000อะไรอย่างนี้ ให้มา2ใบ ตัวนี้ตัวรับ boost ของ Pale Moon นะฮะ ส่วนเอฟเฟกต์นี่ก็ต้องไปดูกันอีกที แต่เรื่องหน้าตาก็ดูกันตรงนี้ได้เลยนะฮะ โอ้โห ใช่เลย อย่างสวยอ่ะ แล้วก็ได้มา2ใบตามที่ปกตินะฮะ แล้วก็ วานิล่า ซึ่ง ไม่รู้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ตัวนี้ก็เป็นตัวตีบวก 3,000 เกรด1คล้ายกัน ต่อไปก็ ตัวนี้ก็ไม่รู้เอฟเฟกต์ แต่เดี๋ยวก็จะเช็คมาอีกทีเขาให้มา4ใบ PG ใช่บล็อกแบบนี้จะให้ PG มา2ใบ ซึ่งใน deck ใหม่เนี้ย ถ้าเราซื้อ แบบ 2บล็อกเนี่ย2กล่องอะ HS 1แล้วก็ ไอ้ธรรมดาอีก1เนี่ย เราจะสามารถเล่นได้เลย ซึ่งจะมี PG 4ใบให้เลย เมื่อก่อนนี่เราก็ต้องเปิดหา PG กันแทบตาย อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มนะฮะ ถามเก่งไหมก็บอกได้เลยว่าไม่รู้ โฟกัสมันช่างยาก เป็น draw trigger ที่ดูน่ารักดีนะฮะ ถึงมันจะเป็น draw trigger ผมไม่ค่อยชอบใส่ draw trigger เท่าไหร่ heal trigger ใช้ได้เขาเป็น beat timer มั้ง การ์ดสวยๆเนี่ย มักจะไม่มีเอฟเฟกต์นะฮะ ส่วนการ์ดที่หน้าตาแบบกอบลิน หน้าตาเป็นเพี้ยน หน้าตาเป็นปีศาจเนี่ย มันก็ดันมีเอฟเฟกต์นะฮะ ให้เราแบบ อารมณ์เสีย อะไรเนี่ยทำไมมันไม่ให้แบบสลับหน้ากันแบบ goblin draw ได้อะไรเงี้ย แล้วก็ทุกครั้งอะ stand trigger จะเป็น stand foil ซึ่งจะมีเอฟเฟกต์ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เช็ค อันนี้เห็นเขาเรียกว่าเป็น depend card ซึ่งผมก็ไม่รู้จะว่าเอาไปใช้ทำอะไร ใครที่รู้ก็ช่วยบอกผมไว้ที่ตรงไอ้คอมเมนต์ก็ดีครับเพราะว่าผมก็อยากรู้ว่าเอาไปใช้ทำอะไร หรือว่าเอาไว้โชว์เฉยๆสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับ เดี๋ยวแนวทางการจัด deck ก็จะมาแยก ผมก็จะลองจัดดูก่อน แล้วก็รู้ว่าจัดยังไงก็จะมาบอกอีกทีแล้วกัน คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้มากครับ เซ็งเลย ครั้งก่อนคลิปเสียเนี่ย ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย